นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังพันเต สัปปริวารัง กฐินะจีวรทุตสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินะทุตสัง ปฏิคันหาโต ปฏิคเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัฏฐระโต อัมมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับขอเชิญทุกท่านนะครับ เอ่อ คงลุกไปทั้งหมดไม่ได้ข้างหน้าเนี่ยลุกเลยประเคนผ้าผ้าไตรที่อยู่ข้างหน้านะครับขอเชิญนะครับท่านที่ลุกได้ขยับไป นะครับเป็นตัวแทนของเราท่านทั้งหลาย นะครับ บางท่านก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะแต่เอาข้างหน้านะขยับเข้าไป นะครับจะได้ง่ายขึ้น นะครับนะทุกทุกท่านนะฮะขอเชิญลุกได้เชิญนะครับลุกได้เชิญเลยนะทุกทุกท่านทั้งข้างหน้าข้างหลังทั้งหน้าทางด้านหน้าด้วยนะครับที่จะถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์ เดี๋ยวพระคุณเจ้าทุกรูป นะครับจะครองผ้า ที่เราท่านทั้งหลายได้ถวาย ยกเว้น ผ้าที่เป็นองค์กฐิน จะพระสงฆ์จะต้องไปทำพิธี มอบให้ นะครับในอุโบสถเท่านั้นเพราะเป็นสังฆกรรมเรายุ่งเกี่ยวไม่ได้เลยเป็นกิจของสงฆ์โดยตรงเขาเรียกว่าญัตติกรรมนะครับ นะกิจของพระสงฆ์โดยตรงนะครับ แล้วก็ ในช่วงนี้